<laughs> ยังนึกว่ามีการก่อสร้างเกิดขึ้น
ก่อสร้างต่อเติม ซับปลานิลตัวใหญ่ค่ะ
จ้ะ
ถ้าเรามือโป๊กๆเดี๋ยวมันชิ้นไม่สวยกรีดลงไปแล้วเอาสากทุบเนี่ยค่ะ เอามาพร้อมกันเมื่อวานน่ะฉันสั่งไป30ตัว
จ้ะ
30ตัวสักสี่รวมๆแล้ว42 กิโล อันนี้ก็จะทำปลาร้าปลานิลเหมือนกันปลานิลล่าปลานิลล่าปลานิลเค็มล่าเหมือนกันค่ะ
จ้ะ
อันนี้จะเนื้อเยอะไง
เนื้อสวยมาก
เดี๋ยวฉันจะตัดหาเนี่ยเวลาแพ็คเวลามันจะ สวย ไม่ต้องไปเสียดายมัน ล้างให้สะอาดแล้วก็ขั้นตอนการมักคือกันเลย
จ้ะ
นี่ ดูที่แม่ตัดนะลูกนะ ตัดตัวหนึ่งจะได้ประมาณ4ได้ประมาณ4 ชิ้น
อ่านให้เป็นชิ้นสบายเลย
ปาด ใช่เวลาทอดมันจะสวยมันก็จะได้อีก feel หนึ่ง
จ้ะ
เหมือนปลาเค็ม ปลาซี ทั้งแถวชัยนาทแถว สิงห์บุรีเขาก็มีปลานี่เด้ พวกปลาจีนพวกอะไรเงี้ยปลาร้าปลาจีนอ่ะ
จ้ะ
แต่ปลานิลก็ เห็นแต่เขาทำไอ้นี่ ทำเป็นตัวน้อย อันนี้เราใช้ปลาใหญ่
เนื้อมัน
เพราะว่าลองทำแล้วเนื้อมันเยอะไอ้มันอร่อยเลยเออเอาปลาตัวใหญ่ทำกัน ดูดีกว่านะเนื้อมันเยอะมันจะน่าจะอร่อย
แม่ทำชิ้นเสมอกันดีเนาะ
ต้องให้เดี๋ยวลูก
จ้ะ
ทำก็ต้องสวยงามด้วย ขนาดของปลาด้วยลูกขนาดปลามันได้มาเท่าๆกัน
มาตรฐาน
มันก็จะได้สี่ตัวนึงได้4 ชิ้นพอดี ตรงนี้ก็ตัดออกเลย ไม่ต้องไป เสียดายวอเจ็ดอะไร
อืม
เวลามันก็จะได้สวยงาม เดี๋ยวก่อนจะมักเราก็จะไอ้นี่ค่ะล้างเลือดล้างอะไรมันออกล้างน้ำเกลือดีๆเพราะว่า มันจะได้สะอาดสะอาด ไล่เกล็ดออกให้หมด เพราะว่าบางทีเขาทำให้เรา รีบๆไงเกล็ดมันอาจจะ
จ้ะ
มีติดอยู่บ้างไหม นิดหน่อยๆดูเนื้อปลานะ
จ้ะ
ทุกคน
ฉ่ำมาก
ดูเนื้อปลานะ
ขาว
น่าจะอร่อยอ่ะแม่ว่า เนื้อมันเยอะ
มันปลาอินทรีย์
ไม่ต้องแบบไม่ต้องให้เข้มมากนะ
แต่อันนี้เป็นปลานิลล้าเค็ม จ้ะนัว
ไม่ต้องเข้ม จะได้สวยๆ ตัดแต่งชิ้นจะได้สวยๆ
ปลานิลเค็มลา ปลาร้าเค็มนิล
เค็มนินล้าปลา
ช่วยกันแตะช่วยกันตั้งชื่อให้หน่อยค่ะ
ดีแล้วลิงมันตั้งให้อะ
ปลาร้านิล
ปลาเค็ม ไม่ปลาเค็มล้านั่นแหละดีแล้ว
อ๋อปลาเค็มล้าสุนารีนะจ๊ะทุกคน
ถูกแล้ว ปลาเค็มล้า ฉันก็ไม่คิดเลยนะว่าวัน
ปลาร้ารวมกันกับปลาเค็มรวมเป็นปลาเค็มร้าสุนารีนะจ๊ะ
ต้องซื้อเขียงใหญ่ๆกว่านี้แหละเฮ้ย นะลุงนะ
จ้ะมีดด้วย
เขียงใหญ่ มีดใหญ่กว่านี้กูก็จะไม่ไหว เขียงอะที่แบบเป็นใหญ่ๆนักๆอะ
หนูรู้แล้ว หนูจะเอาแบบหนูจะสั่งเขียงแบบที่มันมีขาตั้งเลยค่ะ
ขาตั้งแล้วมันจะเวลาซับเวลาอะไรมันจะนัด
ไม่ลื่นแม่ มันจะล็อกของมัน
ไม่หมายถึงว่า
มันเป็นเขียงใหญ่ๆหนูเห็น
เออ
จ้ะเดี๋ยว
ไม่อยากได้เป็น
เป็นกลม
แบบเหมือนหมอนรถไฟน่ะตั้งแล้วก็ลุกเงินน่ะ
ๆนั่นแหละสับบึ๊บบึ๊บบึ๊บจ้ะ
เออเหมือนหมอนรถไฟแต่ว่าตั้งก็พื้นนะ
จ้ะ
ไม่อยากได้ แบบมีขา เป็นเหมือนหมอนรถไฟอ่ะ ท่อนอย่างนั้นเลยอะเวลาเราล้างเสร็จแล้ว
เดี๋ยวหนู
เรายกไม่ไหวแล้วก็กิ้งเอาน่ะ นั่นมันจะอยู่
กินเขียง
มันจะอยู่นึบเลย
จ้ะ นี่นะจ๊ะ
ใครทำขายที่ว่าเออเป็นท่อนแบบ หมอนรถไฟงั้นน่ะท่อนหนึ่งเลยนะหนาแบบไม่จริงนะอันนี้ก็เริ่มแตกเริ่มเล่าแล้วเนี่ย
ใช้งานเป็นชาติทุกนาที
โอเคหนูเดี๋ยวหนูล้าง
จ้ะ
ล้างให้แม่จะได้เปิดน้ำ ล้างเนี่ย